มาฮอดบริษัทคุณจอมเด้อจ้าเด้อทุกคน อันนี้คือพี่น้องเฮา คนหลายดิ อัปเดตแค่นี้ก็เนาะ สบายดีจ้าทุกคน สบายดีจ้า ตอนนี้ก็มาพ้อกับพรจ้า ขอพรคือเก่าอยู่แล้วจ้าตอนนี้เรามารอรถเนาะ มารอรถจ้ามารอรถเมล์เพื่อสิไปนครชะแอมื้อนี้เราสิไปเที่ยววังเวียงจ้าทุกคนสิไปฮอดวังเวียงหรือสิฮอดเวียงวังก็ยังบ่รู้เนาะตอนนี้เราก็มาท่ารถสินั่งสายเจ็ดเจ็ดจ้าทุกคนสายเจ็ดเจ็ดไปลงนครชะแอนี่สายสายเจ็ดเจ็ดมาแล้วบ่ฮู้ว่าสิผ่านผ่านหรือบ่เนาะไปก่อนจ้า เดินทางไปได้จ้าทุกคน อันนี้เขามาข้างในเนาะ โอเคจ้ะทุกคนตอนนี้เรากลับมาฮอดนครชะแอแล้วนะจ๊ะเนาะ อืม เขาไปเบิ่งข้างในเลยเนาะ โรงงานของมา ชานชาลา คนร้ายขนาด ไปเบิ่งคน เดี๋ยวไปเฮ็ดบัตรอ้าว ถามเอื้อยเด้อ เอื้อย โทษได้ถามเนี่ยเจ้ามา สิเมื่อลาวไปเฮ็ด เอ็ม โอ ยู แต่ว่า กับคุณจอแม่นบ่
จ้ะ
ข้อยติดต่อเลาบ่ได้
ติดต่อได้แล้วเขาบอกมารออยู่นี่
เอาบ่เออแล้วบ่รับสายข้อยนี่
แล้วหับแล้ว
ข้อยก็ว่าเอ๊ะเพราะว่าคุณคุณผู้ใดมาจอมจอมก็เลยเออย่างนำคนเราดีกว่าไปถามแล้วดีกว่า อ๋อแล้วหับนั่นบ่โทรไป
แล้วหับแล้วแล้วบอกให้มารออยู่นี่
อ๋อ โทรไปสองสามสายบ่รับผมก็เลยเดี๋ยวเราก็โทรกลับแล้ววะคือสิมีหลายคนโทรไปอะนะ
เออ
อ๋อเรามารออยู่นี่โอ้ยอยู่ในเย็นๆก็บ่ให้รอ
โอ้เจ้าเจ้าก็ไปเห็นบ้านในมือยูน้ำเจ้า
ไปนำเพิ่นนี่แหละ จะคนเด้เนาะนั่งรถไป
เขาว่าร้อยหกสิบสี่คัน
สี่คันเลยบ่
สี่คันรถ
อ้า วข้อยคิดว่าสี่ห้าสิบ
ร้อยหกสิบ
บ่โอ้ไปที่ขุบอีนี่เนาะ มีพี่น้องชาวลาวทั้งเลย ชานชาลา หาหก หา เราก็สินับจำนวนคนเอามั้งเดาเอาเด้ <laughs> พาสปอร์ตเจ้าก็มาเก็บอันน้ำเราแต่ว่า
อืมอยู่น้ำเล่าหมดแหละเอกสารทุกอย่างอยู่น้ำเล่าหมด
คือกัน เออเออเขาก็เลยถามมาคือกันอยู่บ่ข้อยอยากรู้
แต่พี่แต่เขาคนเดียวอะดิ
<laughs> อย่าเนาะมีแต่เราผู้เดียวนะคนคนเป็นร้อยแฮะผู้อื่นมีหมดเราคือบ่มีอะนะก็เลยถาม
นอนหลับก่อนออกเดินทาง มีการตรวจสภาพความพร้อมของรถโดยสารพอก่อนให้บริการทุกครั้ง และมีระบบ จี พี เอส ผ่านศูนย์ควบคุมการเดินรถที่ปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อติดตามการเดินทาง ให้คำแนะนำในเส้นทางต่างๆ และให้ความช่วยเหลือตลอดระยะเวลาการเดินทาง จนส่งลูก
อันนี้คือแบบต่อแถวจ้ะพี่น้อง ต่อแถวตรวจเยี่ยวตรวจสุขภาพ กระเป๋าข้อยวางอยู่หั้นล่ะ โอเคจ้ะทุกคน อี พี นี้ก็ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้แล้วจ้ะเนาะไปติดตามชมรับฟังแล้วก็
ไปหาเอื้อยอยู่หุ่นเด้ออย่าไปนอนกับคนอื่นไหน
เออว่า <laughs> ได้ได้
เออ
เออโอเค
บัตรเหลืองเร็วมาก
โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงแต่เท่านี้จ้าถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าพ้อกันอยู่เวียงจันทน์จ้าพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย